วันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้าน ก็จะไปรีวิวบ้าน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวบ้านนะครับ ซึ่ง อันดับแรกนะครับ ก็เราไปรีวิวชั้นบนก่อนเลยนะครับ ซึ่งใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวยดีว่ะ โอเคนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมให้ดูห้องนอนผม ผมย้ำไปแล้วว่าห้องนอนผม ตอนนี้ผมก็จัดใหม่ ให้มันดีกว่าเดิมครับ นี่นะ เดี๋ยวผมแทนหน้าจอ นี่นะครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่นะ โอเค อัน แล้วก็ต่อไปนะครับ แล้วนี่ก็คือ เออ จอทีวีเครื่องใหญ่นะครับ ที่ผม ที่ตาผมซื้อมานะครับ แล้วก็ อันนี้ห้องนอนตาผมนะครับ แล้วก็ จะมีหลวงพ่อทวดนะครับ หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ห้องน้ำชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่เด้อก็คือเดี๋ยวผมจะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ อาจจะถ่ายทำนานที่สุด ก็คือคลิปนี้นะครับ ผมตั้งใจทำมาก ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นั่น ผมย้ำไปแล้ว ยี่สิบ ครั้งนะ ผมย้ำไปตั้งแต่คลิปแรกเลยว่า นู่นน่ะ ตั้งแต่วันอะไรก็ไม่รู้ ลืมแล้ว แล้วก็นี่นะครับ ไม่อยากรีวิวกระเป๋านะครับ กระเป๋านักเรียนนะครับ อืม อืม นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ตัดงานครับทุกคน แล้วก็จะมี เอ่อ ดินเบาที่หมดอายุ แล้วก็นาฬิกา แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ห้องครัว แต่ผมให้ดูห้องครัวไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นอกบ้านนะครับ ซึ่งนอกบ้านก็จะ อื้อ ไข่ขี้ โอเคครับทุกคน มาดี แล้วนี่คือ ถังขยะส่วนตัวนะครับ แล้วก็หน้าบ้านก็จะมีหมาหนึ่งตัวนะครับนี่หมาหนึ่งตัวเนี่ยจะมีหมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งไม่มีความดุเลยนะครับ ซึ่งความดุนะก็คือหมาบ้า ไม่มีความดุแต่มันคือหมาบ้าโอเคทุกคนก็คือคลิปนี้นะผมก็จะพามาดูวิธีการซักบ้านผมนะครับ ก็คือการซักบ้านผมนะครับ ก็จะมีเออให้ดูตรงเป้าไหมเนี่ยโอเคนะครับ ก็คือการซักแบบนี้นะครับ เอามาตากไว้นอกบ้านนะใครใครทำมั่งนะครับคอมเมนต์มาเลย แล้วก็มีชุดหลายชุดนะครับฮะ <laughs> ก็เกงขาดโอเคนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยว่าคลิปนี้มันหมดไปกี่นาทีแหละ แต่ว่านี่คือรถจักรยานนะครับ นี่คือจักรยาน ส่วนนี่คือมะม่วงข้างบ้าน ทุกคน เดี๋ยวผมจะแป๊บนึงแสงเข้าตา เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ เออวิธีการปรับมะม่วงข้างบ้านนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไม่มีไม้นะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นผมมาทำให้ดูนะครับ การวิธีการลักมะม่วงข้างบ้านนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye อ๋อผมลืมบอก ผมขอให้ มันมันมันมีคนหนึ่งครับ ที่เขาอยู่โรงเรียนเดียวกับผมแล้วเขาก็กดไลค์คลิปผมอยู่นะครับ คือโปรดถ้าโปรดเห็นคลิปเนี้ยช่วยกดไลค์ด้วย ขอแค่นั้นแหละ โอเค บาย บายครับทุกคน